สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านเจ้า เจ้านี้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันจันทร์ที่ 28 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ขึ้น2ค่ำเดือน 8 เหนือนะเจ้า และเจ้านี้ก็เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายนะเจ้าของเดือนเมษายนกันแล้วนะเจ้า ก็เหลือแหมกี่วัน จะเข้าสู่เดือนที่5เดือนที่5ของปีก็คือเดือนพฤษภาคมนะเจ้า ก่อนจะสิ้นสุดเดือนเมษายนนะเจ้าก็มีในเรื่องของพายุนะเจ้าที่เกิดขึ้นที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเตือนกันนะเจ้าว่าช่วงระหว่างวันที่26ถึงวันที่1พฤษภาคมจะมีพายุฝนฟ้าคะนองนะเจ้ามีลมกระโชกแรงนะเจ้า โดยเมื่อประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าฉบับที่8นะเจ้าที่ได้ออกมา เมื่อ ตะวานะเจ้าวันที่27ช่วงเวลา 5 โมงแลงนะเจ้าเปิ้นก็ได้พยากรณ์อากาศในเรื่องของ พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะเจ้าโดยเฉพาะ พายุที่เกิดขึ้นนะเจ้ามีลักษณะของ พายุฝนฟ้าคะนองนะเจ้าซึ่งก็ความรุนแรงนั้นนะเจ้าก็พอสมควรเหมือนกันนะเจ้า โดยเปิ้นก็บอกให้ โดยเฉพาะนะเจ้าพี่น้องประชาชนทางประเทศไทยตอนบนให้ได้ระมัดระวังนะเจ้า ในช่วงวันที่28ถึงวันที่1พฤษภาคมนะเจ้าจะมีคลื่น กระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมานะเจ้าเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะเจ้า ประกอบกับ มีลักษณะอากาศที่ฮ้อนถึงฮ้อนจัดนะเจ้าขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายเรื่องของพายุฤดูร้อนฝนตกหนัก หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะเจ้า พื้นที่ลุ่มต่ำนะเจ้า ก็ ให้ได้ ระบายน้ำนะเจ้าให้จัดการระบบน้ำซึ่งอาจจะมีน้ำท่วมขังได้ในระยะสั้นๆนะเจ้า ในช่วงของ วันที่27ตะวาก็เกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกนะเจ้าถ้าเป็นเจียงใหม่ก็จะอยู่ในโซนของ อำเภอชัยปราการอำเภอกาลยานิวัฒนาอำเภออมก๋อยส่วนละปูนเฮานะเจ้าก็คืออยู่โซนต่างอำเภอแม่ทาเอียนะเจ้า สำหรับสภาพอากาศนะเจ้าในวันนี้ถึงวันที่29เมษายนนะเจ้าภาคเหนือเฮาที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนี้นะเจ้าก็ยังคงมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนช่วงวันที่30เมษายนถึง1พฤษภา ในโซนภาคเหนือตอนบนเฮานะจ๊ะจังหวัดที่กล่าวไปตะกี้ก็ยังคงได้รับผลกระทบนะจ๊ะก็คือจะได้รับผลกระทบไปจนถึงวันที่1พฤษภาคมนั่นเองนะจ๊ะดังนั้นพี่น้องก็ติดตามข่าวสารนะจ๊ะในส่วนของลักษณะอากาศโดยเฉพาะพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้ตวยนะเจ้า แล้วก็เรื่องต่อมานะเจ้าก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งนะจ๊ะซึ่งก็ใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางแล้วนะเจ้า โดย วันเลือกตั้งก็จะได้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคมนี้นะเจ้า ในห่วงนี้นะเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะเจ้าจนถึงวันที่2นะเจ้า ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนะเจ้าจะได้ลงพื้นที่ทั้ง12หมู่บ้านในการออกไปประชาสัมพันธ์นะเจ้าเผยแพร่ข้อมูลไปสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกี่ยวกับการเลือกการกากบาทนะเจ้าโดยเป้าหมายนะเจ้าของทางเทศบาลเฮาอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ขึ้นได้นักที่สุดนะเจ้า แล้วก็อยากจะลดจำนวนบัตรเสียนะเจ้าให้ได้น้อยกว่า3%รวมถึงอยากจะรณรงค์เชิญชวนนะเจ้าท่านผู้สูงอายุ นะเจ้าที่ สามารถออกมาใช้สิทธิ์ได้นะเจ้า ถ้าหากว่า ท่านผู้สูงอายุของหมู่บ้านไหนที่สามารถออกมาใช้สิทธิ์ได้นะเจ้าถ้า ลองดูแล้วว่าอายุนักที่สุดนะเจ้าทางเทศบาลก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบให้ท่านในฐานะที่ท่านเป็นแบบอย่างในเรื่องของการรักษาสิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตยการทำหน้าที่ของคนไทยในการเลือกตั้งเนี่ยนะเจ้าก็จะได้เป็นแบบอย่างให้ละอ่อนในรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปว่าขนาดป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะเจ้าเปิ้นอายุ70 80 90เปิ้นยังออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะเจ้าแล้วก็ยังเป็นการ ประชาสัมพันธ์ให้กับต่างจังหวัดนะเจ้าจังหวัดอื่นๆเปิ้นได้รับทราบตัวว่าคนละปูนเฮานะเจ้าก็ยังคง ให้ความสนใจนะเจ้าในเรื่องของการเลือกตั้งถึงแม้ว่าจะเป็นการเลือกตั้งขนาดเล็กๆนะเจ้าของเทศบาลเนาะแต่ว่าการเลือกตั้ง ของเทศบาลนี้มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชน เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาในชุมชนของเฮา ดังนั้นท่านก็ต้องออกมาใจ๊สิทธิ์นะเจ้าของท่านอย่างเต็มตี้นะเจ้า บ่ดีปล่อยนะเจ้า บ่ดีปล่อยหื้อสิทธิ์นี้หลุดไป เพราะถ้าบ่อั้น 4 ปี๋ตังหน้าเฮาจะต้องมาเลือกแหมกำนะเจ้า ก็อันนี้อยากจะเชิญชวนนะเจ้า วันตี้ 11 นี้เตรียมตั๋วหื้อพร้อม ออกมาใจ๊สิทธิ์ตี้หน่วยเลือกตั้งตี้ท่านมีจื้ออยู่นะเจ้า อยากจะหื้อเชิญชวนนะเจ้า คนในบ้านออกมาใจ๊สิทธิ์หื้อได้นักที่สุดนะเจ้า สำหรับพี่น้องประชาชนในตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ก็ในวันนี้นะเจ้า ทางกองการศึกษานะเจ้า จะเป๋นเจ้าภาพในก๋านออกไปรณรงค์หื้อความฮู้กับป้อแม่ปี้น้องบ้านขี้เหล็กหมู่ตี้ 3 นะเจ้า ไปพร้อมกั๋นเวลา 9 โมงเจ๊านะเจ้า ตี้ศาลาอเนกประสงค์ของวัดขี้เหล็กได้นะเจ้า ไปร่วมกั๋นฟังข้อมูล ก๋านชี้แจง ก๋านหื้อความฮู้ของทางเจ้าหน้าตี้เฮาได้นะเจ้า ก็อันนี้เป๋นข่าวสารตี้เอามาฝากกั๋นในเรื่องของก๋านเลือกตั้งนะเจ้า แล้วก็ในช่วงบ่ายนะเจ้า ช่วงบ่ายโมงเกิ่ง วันนี้ก็จะมีคณะดูงานนะเจ้า ของทาง อบจ. ละปูนนะเจ้า เปิ้นจะมาดูงานเทศบาลเฮาในเรื่องของแพลตฟอร์มดิจิทัลนะเจ้า ในก๋านหื้อบริการประชาชน จะมาในช่วงเวลาบ่ายโมงเกิ่งนะเจ้า ก็จะได้มีก๋านต้อนฮับกั๋นตี้ห้องประชุมศาลาประชาคมนะเจ้า อันนี้เป๋นกิจกรรมของทางเทศบาล อ๋อ ในช่วงเจ๊า 8 โมงเกิ่งนะเจ้า ทางกองสวัสดิการสังคมจะได้จัดประชุมคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนนะเจ้า เป๋นก๋านประชุมประจ๋ำเดือน โตยก็จะใช้ห้องประชุมฝ้ายคำในก๋านจัดประชุมคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชน โตยก็เรียนเชิญคณะกรรมการได้เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกั๋นนะเจ้า แล้วก็ในช่วงบ่ายโมงเกิ่งเหมือนกั๋นนะเจ้า ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จะได้จัดประชุมคณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้ป่วยตี้มีภาวะพึ่งพิง โตยตี้ห้องประชุมฝ้ายคำนะเจ้า วันนี้กิจกรรมตี้เทศบาลเฮาก็ค่อนข้างจะนักจะหลายเหมือนกั๋นนะเจ้า และสำหรับข่าวสารอื่นๆ ก็มีข่าวสารจากทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองละปูน หรือว่าแต่ก่อนตี้เฮาฮู้จักก็คือกศน. แต่ว่าต๋อนนี้เปิ้นเปลี่ยนจื้อเป๋น สกร. นะเจ้า เปิ้นจะเปิดฮับนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของปี๋การศึกษา 2568 ในภาคเรียนที่ 1 นะเจ้า ก็เปิดรับสมัครนะเจ้าผู้ที่สนใจอยากจะมาเรียนทั้งใน ระดับของ ประถมศึกษานะเจ้ามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายก็เปิดรับสมัครไปจนถึงสิ้นเดือนนี้วันที่30เมษายนนี้นะเจ้าท่านใดอยากจะเข้าเรียนในระบบของการศึกษานอกโรงเรียนหรือว่าหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะเจ้าก็ท่านก็สามารถมาสมัครได้นะเจ้า ศูนย์สกรระดับตำบลบ้านกลางก็อยู่ที่อาคารทรงไทยภายในศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีนะเจ้าหรือว่าจะโทรศัพท์ สอบถามกับคุณครูเปิ้ลก็ได้นะเจ้าหมายเลขโทรศัพท์มือถือ 086 197 5361 แล้วก็แฮมเบอร์นะเจ้า 082 965 0468 นะเจ้าก็เตรียมเอกสารหลักฐานว่าจะเป็นสำเนาวุฒิการศึกษา สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านรูปถ่ายขนาด 1.5 นิ้วในชุดนักศึกษา2ใบนะเจ้าแล้วก็หลักฐานอื่นๆถ้ามีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลใบหย่าใบทะเบียนสมรสก็เตรียมมาตัวนะเจ้าอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับท่านใดที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะเจ้าเพื่อที่เราจะได้ มีความรู้มีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นนะเจ้าอาจจะเอาไปใช้สมัครงานไปใช้เรียนต่อในระดับปริญญาตรีต่อไปนะเจ้าก็เชิญชวนน้องๆพี่ๆนะเจ้าท่านใดที่อยากจะปรับความรู้ของเราปรับ วุฒิการศึกษาก็สามารถไปเรียนกับทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูนหรือว่าสกรหรือ ที่เราคุ้นเคยก็คือกศน.แต่ก่อนนั่นเองนะเจ้าก็สามารถติดต่อได้เลย ย้ำอีกคำหนึ่งว่าเปิ้นจะหมดเขตกันวันที่30เมษายนนี้นะเจ้า เจ้าและก็มาถึงข่าวของจังหวัดลำพูนนะเจ้าในเรื่องของงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยนะเจ้าหรือว่าประเพณีแปดเป็งในปี 2568 นี้นะเจ้า ทางวัดพระธาตุเองนะเจ้าโดยจังหวัดลำพูน ก็ได้มีการแถลงข่าวกันไปเมื่อวันที่25เมษายนนะเจ้าปีนี้กำหนดจัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยระหว่างวันที่5ถึง11พฤษภาคมนะเจ้า5ถึง11พฤษภาคมนี้ก็ท่านใดอยากจะสรงน้ำพระธาตุนะเจ้าประจำปีเกิดของคนเกิดปีไก่หรือว่าอยากจะไปสรงน้ำพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลในประเพณีแปดเป็งของทางจังหวัดลำพูนเฮาก็วันที่5ถึงวันที่11พฤษภาคมนะเจ้าก็ไปร่วมในการสรงน้ำได้นะเจ้าก็ปีนี้นะเจ้าปีนี้ ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆก็ ตั้งแต่วันที่5นะเจ้าตั้งแต่วันจันทร์ที่5พฤษภาคมเลยนะเจ้าจะมี การอัญเชิญน้ำสรงพระราชทานจากที่ว่าการอำเภอสารปีนะเจ้ามาถึงบริเวณปั๊มสามทหารแยกประตูลี้แล้วก็จะเคลื่อนขบวนแห่น้ำสรงพระราชทานเข้าไปยัง บริเวณพิธีด้านเหนือพระวิหารหลวงนะเจ้าแล้วก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น ก็จะเริ่มให้พี่น้องประชาชนได้สรงน้ำพระธาตุ ตั้งแต่วันอังคารที่6นะเจ้าเป็นต้นไปนะเจ้ามีการอบรมสมโภชมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะเจ้าเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดกำหนดการต่างๆเดี๋ยวก็คงจะได้เอามาประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันในโอกาสต่อไปนะเจ้าอันนี้ก็เบื้องต้นก็ชี้แจงในส่วนของวันที่กำหนดจัดงานให้ท่านได้รับทราบก่อนนะจ๊ะว่าประเพณี8เป็งปีนี้ก็ตรงกับช่วงต้นเดือนนะจ๊ะจะอยู่ในห่วงของ วันวิสาขบูชาก่อนวันวิสาขบูชาประมาณ7วันนะจ๊ะอันนี้ก็ฝากเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายในช่วงนี้นะเจ้า วันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาลงแล้วนะเจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้วันพุธมาปะกันได้ใหม่นะเจ้าหลังเคารพธงชาติ